มวยไทย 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 อนุรักษ์มวยไทย
คู่ที่7ครับ นักชกมุมแดง ซูกัส ก.กลมเกลียว นักชกมุมน้ำเงินครับขอเสียงปรบมือต้อนรับยอดวิชาศิษย์ผู้พันโบ๊ท มาอย่างรวดเร็วครับมาถึงคู่ที่7ครับ ซูกัส ก.กลมเกลียวครับเป็นนักมวยจากอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ฟอร์มหลังมามีชนะน็อกเพชรเม็ดใหม่สิทธิโยธิน แพ้น็อกเพชรก้องล่า สารปรุงดิน ชวา แล้วก็ไปชนะคะแนนเสือคิมสิทธิ์ครูเจี๊ยบ ส่วนยอดวิชาศิษย์ผู้พันโบ๊ทจากสัตหีบชลบุรี แพ้คะแนนกุมารทองแดงรถดี แล้วก็ไปแพ้คะแนนไพรเพชรบูรพาและไปชนะคะแนนเพชรเตรินใต้เพชรบุรีมาครับ ก็ประวัติไม่ธรรมดานะฮะ การ ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้คู่นี้ ต้องบอกว่า มันมีอะไรแปลกๆนะฮะ ชั่งน้ำหนักนี่ทั้งคู่สดชื่นมากครับไม่มีอาการงอแงให้เห็นเลยครับ ได้ไปสัมภาษณ์และไปพูดคุยกับนักมวยทั้งคู่บอกว่าผมสู้ครับต่างฝ่ายต่างสู้ครับ เจอมานี่เขาบอกว่ามวยไทยไก่เดือยครับ ไม่กลัว ต่างฝ่ายต่างไม่กลัวกันครับไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่
ลึกเข้ามาแล้วครับนะมวยใหม่ๆตอนนี้ค่อยๆทยอยสู่สายตาไปค่อนข้างจะหมดแล้วนะครับ แม่ดูจากการไหว้ครูหลังจากนี้แล้ว นะครับนะค่อนข้างจะเป็นมวยมีประสบการณ์แล้วครับ ฝ่ายแดงนี่ ซูกัส ก.กลมเกลียวโอ้โหค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐาน เจอกับยอดวิชาศิษย์ผู้พันโบ๊ท ในน้ำหนัก24 กิโล มาคู่นี้ ใครชนะมีสิทธิ์เจอเบอร์ต้นๆของยอดมวยจากภาคกลาง ทีมงานของแดงดูแล้วนะครับนักทุมใหญ่ ซุ้มใหญ่พอสมควร ในขณะที่น้ำเงินเนี่ยโอ้โห นะครับขนกันมา2 รถกระบะ ดูจากลีลาการไหว้ครูแล้ววันนี้น่าสนใจ นะครับนะเจ้า ยอดวิชาศิษย์ผู้พันโบ น่าทราบว่า ประสบการณ์ไม่ใช่ เบาๆนะครับนะระดับต่างจังหวัดนี่เก็บมาหลายรายแล้วนะครับประเภทฝีมือหลากหลาย ในขณะแดงนี่วันนี้ เปิดหัวเป็นครั้งแรกกับสายตาเซียนมวย ผู้ชมทางบ้านตอนนี้รักไหนชอบไหนนะครับนะลองทายในใจแล้วส่งคำตอบมาทางเพจเดี๋ยวอาจารย์อ้นจะตอบ แต่ห้ามถามเล่นใครห้ามถาม ลีลาการไหว้ครูในสวยสดงดงาม นะครับนะยอดวิชา วันนี้ใช้กรรมการมาตรฐานเลยนะครับนะแล้วก็หลังจากนี้ไปแล้วนี่มวย แม่นะครับมีทุนการศึกษากันหลายคู่
<laughs> ป๋าหามเพชรบูรณ์ครับขอต้อนรับป๋าหามเพชรบูรณ์ชมจากเพชรบูรณ์ กว่าจะได้ชมก็มาเกือบตอนท้าย <laughs> ทักทายแฟนเพจหน่อยนะครับ โอ้โหไหว้ครูนี่จัดเต็มเลยครับ
มีตอบโต้มีตอบโต้
ยอดวิชาจัดเต็มเลย
เล็งดีๆลูก เล็งดีๆ เล็งดีๆเอาปัก หักซะเลย
หนุมานแผงสอน
ชักมันไส้
ซูกัสมันก็เล่นด้วยฮะ
ชักมันไส้แล้ว เอานัดสุดท้ายจะเป็นอะไร เอา โบะ ตายสิ
ได้ไหมไม่ได้
ไม่ตายอีกโอ้ยเอาไงดีเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
เอาฮะ
กลัวโซตีหน้าดูเอามายิงแม่งเลย
คิดดูก่อนยิงเลย
พอ
โอ้เอาละวะ ยิง 100 นัดถูกนัดหนึ่งก็ยังดี
วันนี้ต้อนรับสจ. วิชิต วันนี้ต้อนรับสจ.วิชิตนะครับนะนายใหญ่จาก ค่ายมวยใหญ่เลยนะครับนะวันนี้มาเยี่ยมชมมวยเล็กๆ
เอา ลองดู ลองดู ยิงด้วยปืนกล ดังปั๊บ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  ดอกสุดท้าย
โอ้โห ลูกปืนสเตนยิงไปเขาไม่สุดเลยนะ <laughs> วันนี้รูปร่างช่วงชกนะครับนะวันนี้เห็นกันนะครับนะดูซิว่ายอดวิชาตัวน้อยๆทำไมกล้าตัดสินใจรับปากชกได้
โอ้ดูกองเชียร์
เดี๋ยวมาดู
พี่ตีดูกองเชียร์ดิ กองเชียร์พันจิ๋วฮะ
ขอบคุณสจ.วิชิตนะครับนะให้เกียรติมารับชมมวยใหม่ๆนะครับนะวันนี้มาตรฐานแน่นอนนะครับ
โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นครับ
ก็เป็นโอกาสดีนะครับของแฟนมวยทางเพจที่อยู่แถวภาคอีสานภาคกลางนะครับนะเราจะได้ดูมรดกรุ่นใหม่ของยอดมวยรุ่นเล็กทางภาคตะวันออกกันหลายๆคู่วันนี้ นะครับนะเป็นการประกบมวยจากเฟียสปทุม นะครับอาจารย์หมึกนะครับนะชื่อเสียงทางด้าน ตะวันออกนี่ไม่ต้องห่วง วันนี้เอาของดีมาให้ดูกันหลายๆคู่นะครับและหลังจากนี้ นะมีภาคกลางแจม พร้อมทั้งมีทุนการศึกษาจากมูลนิธิหลวงพ่อพูนเตรียมไว้แล้ว
โอ้ โอ้ดู ซูกัสถอยห่างเลยครับ โอ้ผู้ชี้ขาดบนเวทีบอกถอยอย่างนี้ไม่ได้
แหมเปิดเกมมาอย่างก็มาชกกันเดิมพัน2 ล้าน
ถอยไม่ได้นะครับ
ครับเอาใกล้ๆหน่อยลูกใกล้ๆหน่อย ไอประเภทแบบยกห้าเอาไว้มาปล่อยทีหลังได้ไหมนะ แม่ยอดวิชาชักหมั่นไส้แล้ว ชักหมั่นไส้แล้ว เซียนมวยก็เริ่มชักจะหมั่นไส้อีกแล้ว <laughs> ชกแบบนี้เดี๋ยวมีลุ้นนะครับ
โอ้โห
ระ
แม่
วังจะสะดุดขากรรมการ
จะไล่จนไหมเนี่ย
นี่นะครับมาล่อตัวจริง นะเราเห็นแต่ในสังเวียนวันนี้มาอยู่บนเวทีเอาดูมาล่อขนาดแท้มันจะฉกตอนไหนยอดวิชาคู่ไปคู่ไป ถ้าล่อบ่อยๆล่อนานๆแล้วยุ่งเอาละครับนี่คือ มา วันนี้เรามาดูมวยไทยผสมไก่เชิง เรียกเสียงกรีดกราดนะครับสไตล์การชกของฝ่ายแดง
โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรกันครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกันครับพักสักครู่ครับ
มีคำถามจากทางบ้าน ฝ่ายแดงลืมใส่สเก็ตไหมมันจะเร็วกว่านี้หน่อย <laughs> มีอะไรนะครับคอมเมนต์มาคุยกันนะมีอะไรคอมเมนต์มาคุยกันเอาละครับตอนนี้เริ่มมีเจี้ยวจ้าวแล้วนะครับนะเดี๋ยวมียาเมื่อไหร่นะครับนะเริ่มเสียวเมื่อนั้นมานะครับดูจากชื่อแล้วนะครับเนาะ สามารถรับคำท้าจากฝ่ายแดงนี่มันต้องมีอะไรดีๆนะครับตอนนี้อยู่ในสายตาของ อาจารย์กอบเล็งไว้แล้วนะครับมันมาจากไหนนะครับรับคำท้าของมวยตัวใหญ่ๆนะครับจังชูกัดได้นะครับนี่นะครับยอดวิชาโอ้จากดูจากทีมงานแล้วนะครับนะสู้1,000,000%นี่นะครับนะเราก็ให้เสียงผ่านเวทีด้วยนะครับนะสร้างบรรยากาศตื่นเต้นกับกองเชียร์และคนเล่น นะครับนะยังไงถ้าเสียงรบกวนก็กระซิบหน่อยนะครับเราจะได้เบา
ต่อไปจะเป็นยกที่สองครับ
โอ้ตอนนี้บนล็อกชัก กระเพื่อมไปกระเพื่อมมา ยกกันที่ยกที่สองอาจารย์อ้น
ครับยกสองครับ แดงซูกัส กอกลมเกลียวจากธัญบุรีปทุมธานี น้ำเงินยอดวิชาศิษย์ผู้บันโบจากสัตหีบชลบุรี ยอดวิชาเดินจะเดินถึงตัวจับแล้วครับตีได้ไหมจับกดลงมา สุกัสดันเข้าเชือกไม่ยอมให้ตี
เฮ้ยเฮ้ยชักจะอะไรชักจะไม่แน่ซะแล้วในเมื่อตัวเล็กจะตีตัวใหญ่จะตีได้ไหมนะครับเอาเริ่มเหนียวเริ่มเหนียวยังคล้องไม่อยู่ต้านไว้แยกไว้ก่อน เอาละครับมาว่ากันเกมการชก ยอดวิชาพยายามขยับนะครับนะอยู่นอกไปดีแน่มีสวนมีขวางขวางดันออก เสียบซ้ายไปหนึ่งดอก เอาเหนียวคอได้บิดออกมา ยอดวิชา ขวางได้แยกออกมาก่อน
เตี้ยสั้นแต่ว่าเป็นมวยเข่าครับพี่ตีครับยอดวิชา
สู่กัดกอกลมเกี้ยว ยอดวิชาโอ้โห นี่นะครับเหตุผลทำไมตัวเล็กต่อยกับตัวใหญ่ได้ครับมวยไทยไม่ได้อยู่ที่รูปร่าง นะครับของลวงตาทั้งนั้น ไอ้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่นะครับ ไอ้ที่ใช่นี่ยังไม่เห็นเอายัดไปเอายอดวิชาพยายามเหนียว เอาวีเอากลับแก้ด้วยการขวางยังขวางไม่อยู่ยอดวิชาเรื่อยไปเรื่อยแยกออกมาก่อน
ตัวเล็กเดินเบียดวงในกับตัวใหญ่ แล้วกดมาตีพอได้แต่ว่าตัวใหญ่ จะต้องไม่ถอยมากเกินไปครับ จะต้องปักหลักสู้ไปก่อน เอาแล้วครับแข้งขวาเบิ้ลมา ไปหน้าบ้านหน้าบ้านฝั่งแดงแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นนี่อ้าวโอ้นะครับน่ารักดีนะครับเด็กๆ ไม่ใช่มีอะไรนะครับถือเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจ นะ ต่างคนต่างไม่กลัวอย่างนี้สนุกนะครับนะแฟนมวยทางบ้านวันนี้ติดตามกันไปเรื่อยแล้วหลังจากนี้นะครับนะความมันรออยู่อีก5คู่เต็มๆนะครับนะโดยเฉพาะคู่มวย แม่มีทุนการศึกษาไหมมาแจ้งด้วยนะครับทีมงาน อาจารย์หมึก นะครับนะ รายละเอียดคู่มวยนะรายละเอียดนอกจากคู่มวยแล้วนะครับมาแจ้งด้วยนะครับนะเพราะใบปลิวลงไว้ เดี๋ยวเราเอาตามใบปลิวนะครับ แล้ววันนี้นะครับนะติดตาม ข้อมูลต่างๆนะครับในศึกมรดกมวยไทยครั้งต่อๆไปทางเพจอาจารย์กรอบ นะครับนะแล้วก็ไปดูคู่มวยที่กำลังจะขึ้นได้ทางเพจมรดกมวยไทยกลางวันติดตามกับอาจารย์อ้นธนพล ไลฟ์สดทุกวัน นะครับนะ
กำลังจะได้สิทธิ์คืนครับ ยก3ครับ ดูว่าซูกัส ก.กลมเกลียว จากธัญบุรีปทุมธานีจะยืนสู้กับยอดวิชาหรือเปล่าแต่ว่ายอดวิชานี้เดินเดินแต่ว่ายังหาทางจับไม่ได้ได้เข่ามาเม็ด2เม็ดก็ต้องสลัดหลุดไปแล้วครับ
เรามาดู ภาคต่อไป นะครับยกที่3ดูซิ นะครับรถเก๋งคันนี้จะชน6ล้อ ยุบหรือไม่เดี๋ยวรู้ ครับกว่าจะเข้าไปตีได้ก็ต้องฝ่าแล้วครับแข้งซ้ายของ ชูกัด แย่มากลางเวที แม่ดูเหมือนความใหญ่ความยาวของเจ้าชูกัดนี่จะสร้างปัญหาให้กับ ยอดวิชาหรือเปล่า นะครับเอาเหนียวในพยายามยัดไว้ยัดไว้ ออกอาวุธไม่ทันแล้วครับเอาเริ่มตีได้เริ่มตีได้ นะแค่ต้นยกสอง ยังแค่ต้นยกสามนะครับ เอานะไม่ความพยายามอยู่ตรงไหน ความสำเร็จอยู่ตรงนั้นนะครับเอาละครับเริ่มยัดได้เริ่มเหนียวได้มีตีมีเด้งไหม โต้มาโต้กลับยัดโมโห แล้วก็แม่ทำท่าจะไปเรื่อยๆกลับมาอีกแล้วเอาหัวเรือหันไหม หมูขวาไป สายโต้ หมูยิงหมัด โอ้โหเอาละครับเห็นช่องแล้วเห็นช่องอีกแล้ว แม่ เสียดายมาเดี๋ยวฟันยางหลุด เอาละครับเริ่มตื่นเต้นแล้วครับต่อจากนี้จะไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ความเสียวผู้โดยสารฝั่งแดงเยอะซะด้วย ขวาไปสายโต้ไม่โดน เอายังเดินหน้ายังเดินหน้าเจ้าเตะโอ้ไปทีนึงงัดเสียบคาไว้ตีได้ปล่อยตีตีไม่ได้แยกออกมายังคงเดินหน้าเอาจะได้เสียงเฮขึ้นมาไหมเอา แม่นะครับเนาะเจ้าชูกัดก็พยายามแข้งซ้ายเอามีหมัดมาแจมมีหมัดมาแจมหมดยกซะก่อนมา มีไหมยาตอนนี้เริ่มมองหายาแล้ว ผ่านไป3ยกนะครับนะกับ ศึกมวยมรดกมวยไทยนะครับโดยหลวงพี่น้ำฝนนะครับนะประธาน มูลนิธิหลวงพ่อพูน นะครับนะเป็น พระอาจารย์ที่ชื่อดังเลยนะครับในแถบจังหวัดนครปฐมและทั่วประเทศไทย นะครับนะมีความประสงค์จะส่งเสริมเยาวชนรุ่นใหม่ นะครับให้มีสถานที่ชกตลอด นะครับนะหมดเท่าไหร่เท่ากัน นะครับทุกวันจันทร์ไม่พอเปลี่ยนมาวันอาทิตย์ เซียนมวยจะได้ขยับมาเล่นนะครับ วันไหนเบื่อราชดำเนินมาแวะกองทัพอากาศ ของฟรีดีๆรออยู่นะครับ แล้วอนาคตรายการใหญ่ กำลังฟอร์มงานนะครับนายยอดมวยเด็กถล่มภาคกันเลยนะครับนะแผนงานของเฟียปทุมก็วางไว้อีสานชนใต้ นะครับแล้วรอดูคู่มวยนะครับตอนนี้อันสุขุมวิท อาจารย์หมึกนะครับมาช่วยกัน รวมหัวออกรายการดีๆให้เซียนมวยรอดูคู่มวย
3 ยกผ่านครับครึ่งทางผ่านแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเป็นยก 4 ยกสี่ครับท่านผู้ชมครับ ซูกัส ก.กลมเกลียวจากธัญบุรีปทุมธานีเจ้าบ้าน ยอดวิชาศิษย์ผู้พันโบสจากสัตหีบชลบุรี อ้าวเข่า เอาละครับล็อกในเริ่มมีเห็นแล้วครับ
โอ้โหยังไม่หมดก๊อก ยังไม่หมดก๊อกนะยังเหนียวอยู่ตีได้มันตีไปหนึ่งดอกแล้วเอาตีไปสองดอกเริ่มสร้างความหวังอีกแล้วเอาแล้วครับมามีจุดเปลี่ยนไหมเอาเหนียวเหนียวขยันไหม
เอาละ
ตีไปเรื่อยตีได้ปล่อยตีครับตีไปเรื่อยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เริ่มตี
จากเงียบเงียบกลายเป็น มีคลื่นมีลมอีกแล้ว โอ้ย แล้วก็สนามนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวแลบเดี๋ยวแลบ ยัดยัดยัดตียัดไม่อยู่กู ตี บิดมาตายตีไป ขยันได้ใจ
เอา
เป็นอันว่าใช้ได้พวกบิดออกมาโอ้ยโอ้โหกระดีกระดาแล้วครับกระดีกระดาแล้วครับเอาขวาไม้แหม่ซ้ายโตมาซ้ายเอาเสียหลักเอาเดินไม่หยุด เดินไม่หยุดไปหยุดที่เสียงระฆัง แม่เปิดเกมตลอด นี่นะครับมรดกรุ่นใหม่ ขุนพล ชุดใหม่ของมรดกมวยไทย ขวาเอาแม่ ลูกจบมันยังไง เอาอีกแล้วเอาขวาไปขวาไป เอาจับอยู่ไม่อยู่หาเจอไหมคอเจอแล้วเจอแล้วทำไงตีเอาแม่ หมดยกซะก่อน ในเวทีก็สนุกนะครับเนาะแม่ ไปไปมากลับมาเสียวไปเสียวมายังไม่รู้จะไปจบกันตรงไหน อีก2 นาทีข้างหน้า
ข่าวดี หลังจากจบ ยกนี้แล้วทราบผลแพ้ชนะแล้วนักมวยยังไม่ต้องลงนะฮะ มีรางวัลพิเศษทุนการศึกษา จากเสียชายชุมพวงมอบให้คนละ500 บาทเพราะว่าถูกใจ
แม่ต่อยกันดุเดือดขนาดนี้
มีอาชีพ
อดไม่ได้ เอานะครับนะชกไปตอนนี้ได้แน่ๆคนละ500 นี่นะครับมาชกที่นี่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็สนุกนะครับเนาะวันหยุดไม่รู้ไปตรงไหนก็มาให้กำลังใจเด็กนี่แหละครับนะ500 300ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ นะครับนะที่ผู้หลักผู้ใหญ่จากวงการมวยร่วมกันผลักดัน นะครับนะโดยทีมงานของเฟียสปทุมนะครับอันสุขุมวิท ดอกฟินนะครับพร้อมกับอาจารย์หมึกนะครับนะโดยโต้โผใหญ่หลวงพี่น้ำฝนมาดูยกสุดท้ายดูซิว่าจะไปทางไหน
ยกสุดท้ายครับ ซูกัส ก.ก.กลมเกลียวแดงน้ำเงินคือยอดวิชา ศิษย์ผู้พันโบท คือไล่ไม่จนนะฮะ ยอดซูกัสแกก็ถอยไวด้วยครับ แล้วก็มีแข้งดักด้วยครับ โอ้ เอา
เอาชอบแบบไหนนะครับจะเดินไม่หยุดก็ต้องยอดวิชานะถอยไม่หยุดก็จะต้องเป็นฝ่ายแดงแล้วครับชูกัส ดีนะครับ มวยไทย5 ยกองค์ประกอบมันเยอะ แม่ตอนนี้ฟ้าแลบไปแลบมา ขวาจะโดนก็ไม่โดนซ้ายเอาไม่เตะอีก เอาละครับความหนักใจตอนนี้ไปอยู่ที่
แม่แกก็พยายามไล่ครับ
ดาราหน้ากล้องแล้วครับ
แต่ซูกัสก็ถอยไว
เอา ผมว่าใครก็เดาไม่ถูก ชอบแบบไหน ครับเอายังไงนะครับได้ไหมแม่ต่างคนต่างได้เอานะครับหลุดโอ้ยนะครับเอาของสุดท้ายตอนจบจะเป็นยังไงตอนจบเลยย่าโอ้ยเป็นหนึ่งดอกเอาเทียบคืน
เอา
ยัดไปเต้านะโมโห
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
นี่นะครับ เสน่ห์มวยไทย5 ยกนะครับชอบแบบไหนเท่านั้น นะครับ เดินไปเรื่อย นะครับนี่โอ้แบบโต้โต้มา เอาละครับใกล้วินาทีไคลแม็กแล้วหมดยกสุดท้าย
เอา เดี๋ยวไปดูคะแนนอย่าเพิ่งลงนะลูกอย่าเพิ่งลง ทราบผลแพ้ชนะแล้ว เสียชายชุมพวงครับจะมอบ ทุนการศึกษาให้เลยครับ เพราะว่าถูกใจ อย่าเพิ่งลงนะครับ แล้วก็ ไล่ไม่จนครับ ไล่ไม่จนก็เป็นทางด้านซูกัส ก.กลมเกลียวอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงลูกหนูอย่าเพิ่งลงลูก อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวรอรับทุนการศึกษาก่อนอย่ารอรับทุนการศึกษาก่อน ครับมอบคนละ500เลยครับ เสชายชุมพวงครับ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเก่งแล้วครับเก่งแล้วเก่งแล้ว คนเก่งแล้วครับคนเก่งแล้ว อย่างน้อยก็ได้ใจท่านผู้ชมแล้วครับ
มวยไทย อนุรักษ์มวยไทย